สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 18 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมพุทธศักราช 2564 ในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีมังกรมีดาวพระเสาร์และก็ดาวพระพฤหัสโคจรทับที่ลัคนาค่ะจะส่งผลอย่างไรนั้นนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในช่อง Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์นะคะดวงดาวที่โคจรในช่วงของวันที่ 18 ถึง 31 ตุลาคมพุทธศักราช 2564 ค่ะแล้วก็เอาลัคนาราศีมังกรนะคะมาอ่านกับดวงดาวต่างๆที่โคจรในช่วงระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะจะต้องนำคำพยากรณ์ตรงนี้ไปเป็นแนวทางไปเป็นไกด์ไลน์แล้วก็ปรับกับดวงของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่ยังไม่ทราบว่าท่านอยู่ราศีอะไรนะคะก็อย่าลืมค่ะส่งวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญมากๆเลยนะคะก็คือเวลาเกิดส่งมาให้ทางเรานะคะเราก็จะมีการผูกดวงวางลัคนาให้ท่านค่ะความแม่นยำแบบนี้นะคะจะมีมากกว่านะคะ เราก็มาดูเลยนะคะว่าชาวราศีมังกรช่วงระยะเวลานี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะที่เด่นชัดมากที่สุดเลยค่ะก็ตรงจุดลัคนาราศีมังกรมีดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์มาทับที่ลัคนาแต่ก่อนหน้าเดือนตุลาคมนะคะดาวพระพฤหัสยังไม่ลงมานะคะจะมีแค่ดาวพระเสาร์ดวงเดียวที่ทับลัคนาเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมปี 63 ส่งผลยาวไปจนถึงต้นปี 66 นะคะระยะเวลา 2 ปีครึ่งนั้นนะคะชาวราศีมังกรจะมีความรู้สึกวิตกกังวลเหน็ดเหนื่อย คิดมากนะคะ หน้าตาก็จะไม่ค่อยยิ้มแย้มเหมือนคนอมทุกข์อมโศกตลอดเวลา 2 ปีครึ่งค่ะเมื่อดาวดวงนี้มาทับนะคะเพราะดาวดวงนี้มักจะนำโทษทุกข์มาให้ถึงแม้จะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็ตามนะคะก็หมายถึงก็คือความทุกข์นั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะก็โคจรลงมาทับที่ลัคนาอีกดวงหนึ่งแน่นอนเลยนะคะในชีวิตของชาวราศีมังกรในช่วงระยะเวลานี้ย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยท่านใดนะคะที่ยังโสดอยู่ก็มีเกณฑ์จะได้คนที่ถูกใจนะคะก็ลองคบกันไปคุยกันไปนะคะส่วนท่านใดที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ระวังรักซ้อนซ่อนรักเข้ามานะคะก็อาจจะเกิดปัญหาได้ค่ะท่านผู้ชมชาวราศีมังกรก็จะต้องบริหารตรงจุดนี้ไปให้ได้ดีที่สุดนะคะ โดยเฉพาะนะคะในช่องของภพคู่ครองก็มีดาวพระเกตดวงนี้ค่ะมาอยู่ด้วยแล้วก็ส่งผลเป็นเช่นนี้นะคะคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีความอ่อนหวานน่ารักกุลสตรีแต่มีความคิดค่อนข้างแปลกๆนิดนึงนะคะคิดไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขาหรือบางคนอาจจะมีอายุมากหน่อยนะคะเพราะดาวดวงนี้นะคะอาจจะเป็นคนอาจจะเกษียณหรือบำนาญไปแล้วก็เป็นไปได้นะคะ และตรงจุดนี้อีกเช่นเดียวกันค่ะดาวดวงนี้ก็อาจจะหมายถึงชาวต่างชาติก็ได้ค่ะในเรื่องของความรักนี้นะคะค่อนข้างจะมีความละเอียดมากเลยค่ะหรือตรงจุดนี้นะคะก็หมายถึงความรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเคยมีคู่ครองมาก่อนแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูในเรื่องของการเงินเลยค่ะจะเห็นได้ว่าดาวการเงินนะคะของชาวราศีมังกรไปอยู่ที่ภพปุตตะก็หมายถึงว่าช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่10กันยายนปี63ส่งผลยาวไปจนถึงเดือนมีนาคมปี65ระยะเวลา1ปีครึ่งนั้นนะคะชาวราศีมังกรอาจจะเอาเงินไปลงทุนกับโปรเจกต์ใหม่ๆเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวกับการเล่นหุ้นกองทุน หรือการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะและมาในช่วงของวันที่ 18-31 ตุลาคมนั้นดาวดวงนี้นะคะก็ไปอยู่ในภพโชคลาภแต่ดาวดวงนี้นะคะมีตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีนักแต่ถึงอย่างไรก็ยังได้โชคลาภเข้ามาแต่ไม่ เท่าที่คนชาวราศีมังกรตั้งเป้าเอาไว้เท่านั้นเองค่ะก็คือได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยดังที่ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรกนั่นเองนะคะ ตรงจุดนี้นะคะเราก็มาพยากรณ์ในเรื่องของการงานเลยค่ะก็เช่นเดียวกันนะคะดาวการงานกับดาว ภพปุตตะนั้นเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะตอนช่วงนี้ก็มาโคจรอยู่ในภพโชคลาภก็เช่นเดียวกันค่ะการงานหรือโชคลาภต่างๆช่วงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ก็ไม่ได้ดังที่ตั้งเป้าเอาไว้นั่นเองค่ะ ถึงอย่างไรก็ตามนะคะช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าชาวราศีมังกรนะคะอาจจะไปซื้อหวยซื้อเบอร์ซื้ออะไรก็เก็บรักษาให้ดีๆนะคะอย่าทำหายเด็ดขาดเลยนะคะไม่งั้นท่านก็จะได้ขึ้นโลงขึ้นศาลดีไม่ดีอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้นะคะเพราะคนอื่นเขาอาจจะเก็บของคุณไปได้นั่นเองค่ะ เราก็มาดูในเรื่องของสุขภาพเลยนะคะช่วงนี้ชาวราศีมังกรนะคะมีสุขภาพที่ดีนะคะไม่มีอะไรที่จะต้องน่าเป็นห่วงเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ให้ระมัดระวังนะคะจะกินจะเคี้ยวอะไรในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังใจเย็นๆนะคะไม่นั้นอาจจะกัดลิ้นกัดปากก็ได้นะคะอาจจะทอนซิลอักเสบปวดฟันถอนฟันอะไรทำนองนี้ค่ะแล้วก็อุบัติเหตุบ้างนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีมังกรถือว่านะคะ การเงินการงานดีเด่นมากๆนะคะ แต่ในเรื่องของความรักความผูกพันนั้นนะคะ ก็อยู่ที่ชาวราศีมังกรจะตัดสินใจและก็บริหารตรงจุดนี้อย่างไรนะคะ ท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ